ตัวเนี้ย คือไฟเบอร์ที่มีคุณภาพมากๆเลยนะคะ มีพรีไบโอติกส์ที่จะช่วยดูแลลำไส้ของเรา อยากทานแล้วใช่ไหมมา เดี๋ยวจัดโปรแบบคุ้มๆให้เลยค่ะสำหรับใครนะคะที่จะซื้อนะคะหนึ่งคุณจะได้แถมไปอีกหนึ่งค่ะ ในราคา หกร้อยเก้าสิบ บาท แต่สำหรับใครที่ซื้อสองแถมสองเป็นสี่นะคะ ในราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทสำหรับใครที่ซื้อสามแถมไปอีกสามเป็นหกในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และสำหรับใครที่เป็นสายตุนนะคะ บอกเลย ซื้อสี่แถมอีกสี่เป็นแปดในราคา สามพันสองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ จัดเลยนะคะกับ Double Mix Coral Fiber ของธัญญาตัวนี้ค่ะ อร่อยด้วยค่ะ ตัวเนี้ย คือไฟเบอร์ที่มีคุณภาพมากๆเลยนะคะ มีพรีไบโอติกส์ที่จะช่วยดูแลลำไส้ของเรา อยากทานแล้วใช่ไหมมา เดี๋ยวจัดโปรแบบคุ้มๆให้เลยค่ะสำหรับใครนะคะที่